ขณะที่เมืองไทยมีปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ลอด สิบห้า ช่องประตูของปราสาทหินพนมรุ้งในจังหวัดบุรีรัมย์ให้ชม ชาวนิวยอร์กก็มีปรากฏการณ์คล้ายๆกันนี้ที่เรียกว่า แมนฮัตตันเฮนจ์ เมื่อดวงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้าเคลื่อนมาขนานกับแนวถนนที่ขนาบข้างด้วยตึกระฟ้าของมหานครแห่งนี้ จนสามารถมองเห็นได้ตรงกลางถนนพอดีโดยช่วงนั้นแสงอาทิตย์จะสะท้อนตึกและอาคาร ทำให้ถนนกลายเป็นสีส้มสีทอง เกิดเป็นภาพสวยงามเพียงเสี้ยวนาที ผู้คนในมหานครนิวยอร์กนับพันคน ต่างเบียดเสียดกันเพื่อรอชมปรากฏการณ์อันงดงามนี้ ซึ่งจะเกิดขึ้นเพียงปีละสองครั้งเท่านั้น คือในเดือนพฤษภาคมและกรกฎาคม โดยแต่ละครั้งเราจะมีโอกาสได้เห็น สอง วันเท่านั้น สำหรับแมนฮัตตันเฮนจ์ในปีนี้เราจะเห็นดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าแบบครึ่งดวงในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ตอน สองทุ่มสิบสาม นาที และจะเห็นแบบเต็มดวงในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตอน สองทุ่มสิบสอง นาทีตามเวลาท้องถิ่น จุดชมแมนฮัตตันเฮนจ์ที่ดีที่สุดคือตามแนวถนนเส้นหลักตะวันตกถึงตะวันออกของแมนฮัตตัน อย่างถนนสาย สิบสี่ ยี่สิบสาม สามสิบสี่ สี่สิบสอง และ ห้าสิบเจ็ด แต่จุดยอดฮิตอยู่บนสะพานลอยทูดอร์ซิตี้เหนือถนนเส้นที่ สี่สิบสอง คนที่พลาดชมแมนฮัตตันเฮนจ์เดือนนี้สามารถรอชมอีกครั้งได้ในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กรกฎาคม